เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคครับ เรามาต่อกันที่ข้อ ยี่สิบเอ็ด แบบฝึกหัดท้ายบทกันเลย ข้อนี้เขาบอกว่าจงแสดงว่าอ่ะข้อแรก arc sin สี่ส่วนห้าบวก arc cos สิบสองส่วนสิบสามบวก arc sin สิบหกส่วนหกสิบห้าเท่ากับพายส่วนสองโอ้ยาวมาก อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นตระหนก เดี๋ยวเรามาวาดสามเหลี่ยมกันก่อนนะสามอันนะครับ มา อ่า พี่ใช้สีดำแล้วกันวาดนะครับ อ่ะสามอัน สามเหลี่ยมอันแรก อ่ะ พี่ให้เป็นเซตาอีกอันหนึ่ง พี่ให้เป็นอัลฟาอีกอันหนึ่ง พี่ให้เป็นเบต้าแล้วกันนะครับ อ่ะ ไซน์สี่ส่วนห้าข้ามส่วนฉาก อันนี้ได้สี่อันนี้ได้ห้าจากพีทาโกรัส อันนี้ได้สามนะครับ โอเคนะ อันนี้อัลฟามาดูอันนี้ cos อ่ะ อันนี้ cos นะระวัง cos คือชิดฉาก ชิดฉากสิบสองส่วนสิบสามจากพีทาโกรัส อันนี้ก็คือห้า ไซน์คือข้ามฉาก ข้ามคือสิบหกฉากคือหกสิบห้าจากพีทาโกรัส อันนี้คือหกสิบสามอ่ะ ลองไปทำกันดู อ่า อ่า ถ้าสมมติว่าเจอตัวเลขเยอะๆ อ่ะ อันนี้ไหนๆก็ไหนๆ ให้ trick นิดนึง วิธีการคิดเลขนะครับ ถ้าสมมติเจอหกสิบห้าคูณหกสิบห้าหรืออะไรที่แบบเออมันยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วยห้าเนี่ย พี่ก็ปกติพี่จะเอาห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าแล้วก็ไอ้หกคูณหกเนี่ยพี่ไม่เอา พี่เอาหกบวกหนึ่งแล้วคูณหกก็คือได้เจ็ดคูณหกถูกปะเออ แล้วก็ใส่สี่สิบสองลงไป <laughs> ซึ่งมันได้อย่างนั้นจริง ๆ นะครับ เออ ก็หกสิบห้าคูณหกสิบห้าเนี่ย ถ้าลองคูณดีๆ มันก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับผม เออ เนี่ยเห็นไหมเออ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเนี่ยที่พี่ใช้ แล้วก็สิบหกกำลังสองคือน่าจะจำได้อยู่แล้ว เออ ว่าเป็นสองร้อยห้าสิบหกลบเลขกันออกมาเนี่ย ก็ได้เก้าได้เท่าไหร่เนี่ย อ่าหกได้เก้าได้สามสามเก้าหกเก้าพี่ก็อ่ะหกหกสามสิบหกอ่ะ อะไรคูณกันลงท้ายด้วยเลขเก้าคืออันนี้พี่ก็จำไม่ได้นะสิบหกหกสามหกห้าพี่จำไม่ได้นะ เออ อะไรคูณกันลงท้ายด้วยเก้าใกล้ใกล้ใกล้หกสิบพี่ก็อ่างั้นหกสิบสามหกสิบสามไม่ก็หกสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดแต่พี่ก็คิดว่าหกสามหกสามแหละ พี่ก็คิดว่าอ่ะงั้นก็เป็นหกสิบบวกสามคูณหกสิบบวกสามหกสิบกำลังสองเรารู้อยู่แล้วสามพันหกร้อยหกสิบคูณสามบวกคูณสองก็ได้สามสามร้อยหกสิบแล้วก็บวกเก้าเนี่ยก็ได้สามเก้าหกเก้าพอดี เออ ประมาณนี้นะครับผม เออ เพราะฉะนั้นก็คือกำลังก็คือหกสิบสามกำลังสองนั่นแหละนะครับ เออ อันนี้พี่จำไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติคนคิดเลขเป็นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คิดเลขเร็ว ก็อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่อยากจะเอามา ไม่ไม่ไม่ส่วนตัวหรอกก็ก็เห็นชาวบ้านใช้กันเยอะนะ แต่ว่าพี่ใช้พี่ใช้ไง เออ ก็เอออยากให้คนอื่นได้รู้เหมือนกันนะครับผม เออ พี่ไม่ได้เป็นคนคิดนะ เออ พี่ก็ไปเรียนมาจากไหนพี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ เอาเป็นว่า อ่า ข้อนี้เราได้สามเหลี่ยมสามรูปแล้ว ทีนี้พี่บอกว่า โอเค อันนี้เป็นมุม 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 อันนี้ก็เป็นมุม พี่ก็บอกว่า โอเค ในเมื่อมันมีแต่มุม พี่บอกว่าอ่ะปกติเรารู้จักแต่ sin a บวก b ใช่ไหมแล้วก็เข้าสูตร พี่ก็บอกโอเค อันนี้มันมีสามมุม งั้นพี่ย้ายอัน <laughs> ย้ายอันหนึงไปแล้วกัน เพื่อให้มันเหลือสองมุมเท่าๆกันนะครับ พี่ก็อ่ะตัดสินใจย้ายตัว cos ไปเพราะมันแตกต่างจากเพื่อน แต่ว่าเอาจริงจะย้ายตัวไหนก็ได้ ไม่มีผล พี่ก็บอกว่า arc sin สี่ส่วนห้าบวก arc sin สิบหกส่วนหกสิบห้าเท่ากับพายส่วนสองลบ arc cos สิบสองส่วนสิบสามอ่าหลายคนอาจจะงงพี่เว้นที่ไว้ทำอะไร เออ คือเราจะ take sin เข้าไปทั้งก้อนเลยทั้งสมการเลย take sin เข้าไปทั้งสมการนะครับผมทั้งสองข้าง take sin เข้าไป ทีนี้เห็นไหม อันนี้เป็นมุม อันนี้เป็นมุมก็คือ sin a บวก b นั่นแหละ อืม อ่ะเราก็จะได้ sin a cos b บวก sin b cos a ใช่ไหมอ่ะ sin a ก็คือสี่ส่วนห้า cos b อ่ะมาดูอันนี้ cos b ชิดฉากหกสิบสามส่วนหกสิบห้าบวก sin b คือสิบหกส่วนหกสิบห้าเลย cos a คือสามส่วนห้าใช่ไหมดูจากสามเหลี่ยมนะ ชิดฉาก ก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน sin a คือหนึ่ง cos b คือสิบสองส่วนสิบสามลบ sin b อ่ะ คือก้อนนี้ใช่ไหมก้อนนี้ห้าส่วนสิบสาม cos a cos เก้าสิบคือศูนย์ถูกไหมครับ cos เก้าสิบคือศูนย์นะ เออ ทีนี้ก็คิดเลขเฉยๆ ไม่มีอะไร อันนี้ก็จะได้มาเป็นสองห้าสองบวกสี่สิบแปดส่วนด้วยสามร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ อันนี้เป็นศูนย์ก็อัดไป เป็นสิบสองส่วนสิบสามซึ่ง ซึ่งเมื่อคิดเลขออกมาแล้วได้สามร้อยส่วนสามร้อยยี่สิบห้าเท่ากับสิบสองส่วนสิบสามใช่ไหม ซึ่งถ้าสมมติเราใช้แม่ยี่สิบห้าตัดอ่ะ เออ ก็แม่ยี่สิบห้าเลยนะ อ่ะหรือใครจะใช้แม่ห้าตัดสองรอบก็ได้ เออ มันจะได้สิบสองส่วนสิบสามพอดีนะครับผม เพราะฉะนั้นใช่ โอเค ก็เรียบร้อย จบแล้วสำหรับข้อแรกนะครับผม ก็ไม่ได้ยากอะไรแค่ ต้อง เออ ก็รู้ทริคนิดนึงเนอะก็ย้ายข้างแล้วก็อัดสูตร take sin นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ดูสามเหลี่ยมดีๆ sin a เนี่ยเห็นไหมก็เนี่ย sin arc sin สี่ส่วนห้าก็เนี่ยก็สุดท้ายก็คือสี่ส่วนห้าอย่างที่พี่บอกก็ตัดตัดกันไป แต่ว่าแสดงวิธีทำก็ทำให้เขาดูหน่อย แล้ว cos b cos b พี่ก็มาดูอันนี้ใช่ไหมหกสามส่วนหกห้าแล้วก็ไล่ไปนะครับผม เออ คิดเลขออกมาก็จบแล้ว โอเคเนอะต่อมาเรามาดูกันต่อที่ข้อ ยี่สิบสอง กันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง อืม อ่ะ ข้อนี้บอกว่าสอง arc tan หนึ่งส่วนสามเท่ากับ tan arc tan สาม สามส่วนสี่อ่ะ ข้อนี้ไม่มีอะไร ข้อนี้ไม่มีอะไร พี่บอกว่าทำเหมือนเดิมมีเป็น tan ใช่ไหมอ่ะ งั้นผม take tan ให้คุณ อ่ะ take tan ทั้งทั้งสมการเลย นะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมา เห็นไหม เออ พี่ก็บอกว่า อันนี้เป็นมุมใช่ไหม แล้วเป็นมุมสองเท่าซะด้วยเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้นสูตร tan ก็คือ สอง tan a ก็คือหนึ่งส่วนสาม ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan a กำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสามกำลังสอง เท่ากับสามส่วนสี่ซึ่งสองส่วนสามหารแปดส่วนเก้าเนี่ยได้สามส่วนสี่จริงหรือเปล่า อ่ะ อย่างที่พี่บอกพี่พี่ใช้เทคนิคแบบล่างตัดล่างบนตัดบนนะเนอะก็ เอาเป็นว่า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่แล้วสุดท้ายพี่ก็ ค่อยกลับเศษเป็นส่วนออกมาเป็นสามส่วนสี่เท่ากับสามส่วนสี่นะครับผมก็จริงนะครับผมเรียบร้อย หรือใครจะกลับเศษเป็นส่วนก็ได้เนี่ยคูณเก้าส่วนแปดสุดท้ายเห็นไหมสามมันก็ตัดเก้าสองมันก็ตัดแปดอยู่ดีเออประมาณนี้แล้วแต่คนถนัด นะครับอืมข้อนี้ก็ตอบจริงพิสูจน์ได้แล้วเห็นไหมอันนี้ก็คือมองเป็นมุมมองมองเป็นเซตอาก็ได้อะ สุดท้ายก็คือ tan สองเซตอาเนี่ย เราก็ใช้สูตร tan สองเซตอาเท่ากับอ่าสอง tan เซตอาส่วนหนึ่งลบ tan กำลังสองเซตอาอยู่ดี ซึ่งก็ทำให้ดูบ่อยแล้วนะ ก็คือมาจากสูตรนี้เออ tan สองเซตอามันก็คือ tan เซตอาบวกเซตอาใช่ไหมล่ะ เออ มันก็คือ tan เซตอาบวก tan เซตอาส่วนหนึ่งลบ tan เซตอา tan เซตอา เนี่ย ถ้าถ้าคิดออกมา มันก็จะได้สอง tan เซตอา ส่วนหนึ่งลบ tan กำลังสองเซตอาอย่างที่บอกว่ามันไม่ต้องใช้ความจำอ่ะ เออ มันคิดอย่างนี้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็พยายามจำหรอไม่จำ ถ้าเข้าใจทำได้ เห็นไหม พี่พิสูจน์ให้ดูหลายรอบแล้ว อ่ะ ต่อมามาดูข้อ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แล้วกัน อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า sin ของสอง arc sin x เนี่ย มีค่าเท่ากับไอ้ก้อนนี้ สอง x root หนึ่งลบ x กำลังสองเมื่อ x มีค่าอยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่งอ่ะ โอเค โอเค ก็คืออยู่ในช่วงปกติของมันเลยนะครับผม พี่ก็บอกว่า อ่า arc sin x ใช่ไหม พี่วาดสามเหลี่ยมนัดอ่าวาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาก่อน sin คือข้ามฉาก อ่ะ โอเคเนอะ x ส่วนหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจากพีทาโกรัสก็ได้หนึ่งลบ x กำลังสอง นะครับผม ทีนี้เขาอยากได้ sin อ่ะ ไม่ใช่ sin ธรรมดา sin สอง sin สอง arc sin x พี่ก็บอกว่า โอเค งั้น เนี่ย มองอันนี้เป็นมุมมุมหนึ่ง พี่ก็บอก อ่ะ มันเป็นมุมสองเท่าซะด้วย พี่ก็บอกว่า งั้นเป็นสอง sin สอง sin เซตอา cos เซตอาแล้วกัน เนี่ย ก็มุก็สูตร sin สองเท่าใช่ไหม เท่ากับ สอง x root หนึ่งลบ x กำลังสอง แล้วพี่ก็แทนค่า sin เซตอาคือ x cos เซตอาคือ root หนึ่งลบ x กำลังสองเท่ากับ สอง x root หนึ่งลบ x กำลังสองซึ่งมันก็เป๊ะๆเลยใช่ไหมล่ะ เออ นี่ไง เป๊ะเลยคูณกัน จบแล้ว นะครับผม เห็นไหมไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็คือค่าปกติของตรีโกณอยู่แล้วเป็น range ปกตินะครับผม อืม ก็จบแล้วเห็นไหม ถ้าเรามองออกว่านี้เป็นใช้สูตรไซน์สองเซตอาเนี่ยเท่ากับสองไซน์เซตอา cos เซตอาเนี่ยก็จบแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือสามเหลี่ยมที่เราใช้ในการหาค่าฟังก์ชันตรีโกณอันอื่นนะครับผม เห็นไหมเออ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมสำหรับข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้แหละนะ เราก็ต้องจำสูตรให้ได้ แล้วก็วาดสามเหลี่ยมเข้าใจธรรมชาติของ arc sin arc cos arc tan นะครับผม ว่าอยู่ quadrant ไหนบ้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม จบแล้ว
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เมื่อก่อนไปเที่ยวไหนก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้ใช้เวลากับครอบครัว มีความรู้ไปดูได้ทุกที่